ภาวะทะเลอุ่นกับระดับน้ำทะเลที่สูง ถ้าฟังแบบนี้ก็ดูไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับ แต่ถ้าบอกว่าปรากฏการณ์นี้มันรุนแรงและรวดเร็วที่สุดในรอบ สามพัน ปี และมันจะทำให้เมืองหลวงหลายประเทศในอาเซียนมีโอกาสสูงมากที่จะจมน้ำทะเล เรื่องนี้เริ่มดูจะใหญ่และน่ากังวลมากกว่าที่คิดนะครับ เมื่อธรรมชาติและทะเลเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะว่าฝีมือของมนุษย์ ผลกระทบที่ย้อนกลับมาสู่เรานั้นมันจะรุนแรงแค่ไหน มนุษย์จะรับมือกับปัญหาระดับโลกนี้อย่างไร เรายังพอจะมีหวังเพื่อยื้อเวลาไม่ให้เกิดวิกฤตทางธรรมชาติได้อีกนานแค่ไหน ติดตามทั้งหมดได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ โลกของเราประกอบด้วยน้ำมากถึง สาม ใน สี่ ส่วนครับ แล้วก็มีมหาสมุทรครองพื้นที่กว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวของโลกทั้งใบ นอกเหนือจากการเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก และเป็นแหล่งผลิตทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อมนุษย์ อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของมหาสมุทรคือการดูดซับความร้อนและคาร์บอนของโลกเอาไว้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก่อนที่มันจะผลิตเป็นออกซิเจนกลับคืนสู่ผิวน้ำ เมื่อทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนโลกสร้างความร้อนติดต่อกันมาหลายร้อยปี มันก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก การแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ มหาสมุทรก็ยิ่งดูดความร้อนลงไปเก็บไว้ใต้ทะเลมากยิ่งขึ้น จนมันทำให้เกิดภาวะน้ำทะเลอุ่น ภาวะทะเลอุ่นน่ากังวลใจมากแค่ไหน เทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับว่าเมื่อน้ำทะเลอุ่นขึ้นทำให้ธารน้ำแข็งในพื้นที่ที่มีความหนาวเย็น เริ่มละลายเร็วกว่าเดิมและไม่ใช่แค่ธารน้ำแข็งละลายแล้วทำให้ระดับน้ำทะเลมันเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับ การที่น้ำทะเลอุ่นก็ส่งผลให้มวลน้ำเกิดการขยายตัวและระเหย ยิ่งทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการ
In the synthesis, we took the findings from both Working Group one and Working Group three,
เปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศหรือว่า ไอ พีซี ซี ได้ข้อสรุปณ เวลานั้นครับว่าระดับน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในรอบกว่า
and the, the
สามพัน ปีและสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขึ้นล้วนเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ครับ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ เผยแพร่รายงานฉบับหนึ่งครับ ชื่อว่า State of Climate in the Southwest Pacific สอง พันยี่สิบสาม ระบุครับว่าในช่วงเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นเฉลี่ย ปีละ สามจุดสี่ มิลลิเมตร แต่มีพื้นที่หนึ่งที่ระดับน้ำทะเลสูงกว่าเพื่อนเลย นั่นคือบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของแปซิฟิกครับ หรือว่าแถวแถวอาเซียนของเรานี่แหละครับ ที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆ ถึง สอง เท่าในตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ระดับน้ำทะเลที่น่ากังวลเท่านั้นนะครับ แต่มหาสมุทรในภูมิภาคนี้มีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเพิ่มขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก สาม เท่า นับตั้งแต่การสำรวจเก็บข้อมูลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในเวลาไม่ห่างกันมากนะครับ คณะทำงานด้านสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติ ก็เผยแพร่รายงานทำนองเดียวกันอย่าง Surging Sea in a Warming World ตอกย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้อย่างระดับน้ำทะเลที่สูงและอุ่นขึ้นไม่ใช่ภัยคุกคามที่ไกลตัวต่อมนุษย์อีกต่อไปครับ และผู้ที่จะได้รับผลกระทบหนักก่อนใครก็คือประเทศกำลังพัฒนาที่เป็นหมู่เกาะ เพราะว่ามีรายงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันตรงกันครับว่าถ้าโลกยังคงร้อนขึ้นเรื่อยๆจนแตะหลัก สาม องศาจากยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม ระดับน้ำทะเลอาจจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า เซนติเมตร ภายในปี สองพันห้าสิบ และเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้นครับ แต่มันเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า กับประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กอย่างฟิจิ ที่พื้นที่ครึ่งหนึ่งของหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าวูนิโดโกรัวจมทะเล แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าในระยะเพียงไม่กี่สิบปี หมู่บ้านอีกกว่า สี่สิบ แห่งของฟิจิ ก็จะพบกับชะตากรรมแบบเดียวกันกับที่หมู่บ้านวูนิโดโกรัวได้ประสบครับ การศึกษาของนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมยังเปิดเผยครับว่าประเทศตูวาลูในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน เพราะว่าแผ่นดินครึ่งหนึ่งของประเทศนี้จะจมทะเลในอีก ยี่สิบหก ปีข้างหน้า และคาดว่าสิ้นศตวรรษนี้ครับ พื้นที่ร้อยละเก้าสิบห้า ของหมู่เกาะนี้จะจมลงสู่ทะเลทั้งหมด อีกหนึ่งความเศร้าของเรื่องนี้คือประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กที่จะรับผลกระทบหนักก่อนใครเลย เป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนในอัตราที่ต่ำมากครับ หากไปเทียบกับประเทศอื่นๆ แต่คาร์บอนจำนวนมากที่มหาสมุทรดูดซับเอาไว้ กลับทำร้ายประเทศหมู่เกาะเหล่านี้โดยตรง ซึ่งความปั่นป่วนทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ แล้วจะหนักขึ้นในอนาคต ล้วนเกิดจากฝีมือของมนุษย์อย่างเราแทบทั้งนั้นครับ สำนักข่าว The อาเซียน Post เขียนบทความชื่อว่ามหานครในอาเซียนกำลังตกอยู่ในอันตราย เนื้อหาคือการพูดถึงอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนของประเทศต่างๆ รวมถึงตั้งข้อสังเกตว่าเมืองใหญ่ในอาเซียนหลายแห่งอาจจะจมน้ำในไม่ช้าครับ เกรนเจรุตประธานเจ้าหน้าที่บริหารอาคาดิสเอเชียระบุครับว่าอาเซียนมีเมืองใหญ่หลายเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งเช่นจาการ์ตาของอินโดนีเซียและกรุงเทพของประเทศไทยสองเมืองนี้อาจได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง เสี่ยงจมทะเลลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะกับจาการ์ตาที่เคยเป็นเมืองที่จมเร็วที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยการทรุดลง สามสิบจุดห้า เซนติเมตรต่อปีเลยครับหรือว่ากรุงเทพที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียง หนึ่งจุดห้า เมตรแต่ทรุดประมาณ สอง เซนติเมตรทุกปี ซึ่งข้อมูลจากสำนักข่าวไทย พี บี เอส ก็ระบุครับว่า องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือว่าไจก้าเคยแนะนำให้กรุงเทพสร้างช่องทางระบายน้ำเพื่อบรรเทาอุทกภัยแต่ว่าโครงการไม่ได้คืบหน้าและก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐเท่าที่ควรครับ หากน้ำท่วมกรุงเทพจะส่งผลต่อความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ประชากร สิบจุดสี่ห้า ล้านคนอาจได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและน้ำท่วมชายฝั่งในปี สองพันสามสิบ และเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมและการท่องเที่ยวญี่ปุ่นเผยแผนงานด้านต่างประเทศที่จะกระชับความสัมพันธ์กับหลายชาติในอาเซียนด้วยการเตรียมวางแผนนโยบายบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติและอุทกภัยสำหรับประเทศอินโดนีเซียไทยเวียดนามและกัมพูชาโดยจะใช้ข้อมูลดาวเทียมขององค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นมาทำแผนคาดการณ์น้ำท่วม นอกจากนี้ครับแผนรับมือน้ำท่วมของญี่ปุ่นที่คำนวณให้ชาติอาเซียนจะตีกรอบงบประมาณคร่าวๆของปี สองพันยี่สิบห้า เอาไว้เบื้องต้นพร้อมช่วยฝึกฝนเจ้าหน้าที่ของทั้งสี่ประเทศในการรับมือกับภัยธรรมชาติและเสนอคู่กับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานกับบริษัทของญี่ปุ่นโดยรัฐบาลญี่ปุ่นให้เหตุผลที่ต้องทำเรื่องนี้ไว้เนื่องจากสี่ประเทศนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญด้านห่วงโซ่อุปทานและก็เป็นแหล่งผลิตของญี่ปุ่นครับการให้ความสำคัญกับเรื่องภัยธรรมชาติจึงมีความจำเป็น ซึ่งแนวคิดของญี่ปุ่นก็ไปสอดคล้องกับรายงานของ International Construction Cost สองพันสิบเก้า ที่ระบุครับว่าเมืองในอาเซียนอย่างกรุงเทพจาการ์ตาเป็นเมืองที่ค่าจ้างแรงงานต่ำเข้าถึงวัสดุก่อสร้างได้ง่ายที่ดินราคาถูกจึงกลายเป็นเมืองที่ต้นทุนถูกลำดับต้นๆของโลกในการลงทุนด้านการก่อสร้างและขยายเมืองให้โตขึ้น ที่ญี่ปุ่นเขาให้ความสนใจเรื่องนี้มากพอสมควรเพราะว่าส่วนหนึ่งพื้นที่ฝั่งตะวันออกของโตเกียวก็อาจได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและน้ำท่วมชายฝั่งในปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐและมีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า แปดแสน คน แต่ว่าถึงอย่างนั้นครับเมืองเศรษฐกิจที่หลายชาติมองว่ามีความคุ้มค่าน่าลงทุนเหล่านี้ ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะจมน้ำอยู่ดี การที่ประเทศหมู่เกาะและประเทศแถบตะวันตกเฉียงใต้ของแปซิฟิกเสี่ยงจะจมทะเล มันไม่ใช่เป็นปัญหาของแค่คนในพื้นที่นี้เท่านั้นนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถือเป็นปัญหาร่วมกันของผู้คนทั่วโลก เพราะหลังจากนี้โลกของเราจะเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมและคลื่นซัดชายฝั่งบ่อยขึ้น หลายประเทศหรือดินแดนที่มีแผ่นดินสูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่มากนักจะพบกับปัญหาน้ำท่วมบ่อยขึ้น และในอนาคตอันใกล้อาจจะต้องเกิดการอพยพย้ายถิ่นไม่ต่างจากชุมชนริมชายทะเล ความแปรปรวนทางสภาพอากาศก็เป็นสัญญาณที่เห็นชัดอยู่แล้วครับ พายุหมุนเขตร้อน เมฆฝนที่รุนแรงจะทวีความรุนแรงและก็สร้างความเสียหายมากขึ้น ซึ่งรายงานของ ยู เอ็น เคยระบุครับว่าระยะเวลาเพียงไม่นานภูมิภาคแปซิฟิกเกิดพายุและน้ำท่วมมากถึง สามสิบสี่ ครั้ง จากปกติจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ลูก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย ราย และประชากรกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนในพื้นที่หมู่เกาะได้รับผลกระทบอย่างไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ด้านทรัพยากรทางอาหารก็น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าภาวะทะเลอุ่นจะส่งผลให้แนวปะการังและห่วงโซ่อาหารในทะเลถูกทำลาย จนสัตว์ทะเลชนิดต่างๆจำเป็นต้องอพยพย้ายถิ่นไปหาพื้นที่ที่มีอุณหภูมิน้ำที่เย็นกว่า ทำให้ปริมาณสัตว์น้ำลดลง บางชนิดเสี่ยงสูญพันธุ์ไปเลย แล้วชาวประมงก็จะจับสัตว์น้ำได้น้อยลงกว่าเดิม นอกจากข้อกังวลด้านทรัพยากรทางทะเล คลื่นความร้อนที่เพิ่มความถี่ขึ้น สอง เท่า แถมยังเกิดในระยะเวลาที่ยาวนานยิ่งขึ้นแบบนี้ ก็จะส่งผลเสียต่อผลผลิตทางการเกษตร เพราะว่าบางพื้นที่ที่ฝนตกชุก หรือว่าเกิดอุทกภัยบ่อย ก็จะเผชิญกับความแห้งแล้งแบบเฉียบพลัน สภาพอากาศแปรปรวนทำให้พืชผลไม่ออกดอกออกผล หรือว่าออกน้อยกว่าเดิม ต้นไม้ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่แย่ขึ้น ทำลายแหล่งเพาะปลูกทำกิน ส่งผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของมนุษย์
Which are all critical to global progress.
เลขาธิการ ยู เอ็นระบุครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
Mister President, I pledge my full support as you unite our diverse membership around common goals and solutions.
ทั้งระดับน้ำทะเลที่ สูงและอุ่น ขึ้น ล้วนเกิด จากฝีมือ มนุษย์ อีกไม่นานเราจะเดินหน้าไปถึงจุดที่
And I once again thank the outgoing presidency.
ไม่มีใครสามารถจะจินตนาการได้ และในวันที่น้ำทะเลสูงจนเกินจะควบคุม วันนั้นจะไม่มีเรือลำไหนที่จะพามนุษยชาติไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยได้เลย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงแค่ สามสิบ ปีที่ผ่านมาทำให้เกิดการเรียกร้องต่อผู้นำทั่วโลกให้เตรียมรับมือกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่เคยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มงบประมาณสำหรับการปรับตัว นโยบายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลงให้ได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายใน สองพันสามสิบ นโยบายความร่วมมือระดับประเทศที่ควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส หรือแม้กระทั่งการปรับปรุง Cell Broadcast ระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าสำหรับประชาชน อย่างที่เลขาธิการอุตุนิยมวิทยาโลกกล่าวไว้ถึงโลกในตอนนี้นะครับว่า มนุษย์ทำให้ทะเลที่เป็นธรรมชาติที่แสนมีค่าอ่อนแอลงจากแหล่งกำเนิดของหลายสิ่งกลายเป็นภัยคุกคามต่อตัวเราเองและปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message แลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ